ครับเพราะว่าการจัดของจีนก็ต้องถือว่าเป็นการจัดที่ยิ่งใหญ่มากของเขาเอง 6 เดือน ตั้งเป้าว่าจะมีคนเข้าชม 70 ล้านคน
ครับ
นะครับเรากำลังพูดถึงการจัดงานที่ มีคนไปมากที่สุดนะครับคือถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ไม่น่าจะมีงานใหญ่ไหนที่จะมีคนเข้าไปเยี่ยมชมมากเท่านี้
ฟุตบอลโลกโอลิมปิกนี่ยังไม่เท่าเลยนะ
นะครับ ฟุตบอลโลกโอลิมปิกมันก็เป็นช่วงสั้นๆแต่นี่เราพูดถึงการจัดถึงครึ่งปีนะครับแล้วก็พื้นที่ที่ใช้ก็กว้างใหญ่มากทีเดียวครับ
ใช่ ครับ ครับต่างชาติก็ตื่นเต้นไหมครับพอทราบว่าไทยอยากจะอาสาขอเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน 2020
ตอนนี้ยังเร็วเกินไปครับเพราะว่ามัน ยังไม่ได้อยู่ในช่วงที่มีการเสนอเป็นทางการ
ครับ
นะครับการเสนอตัวเป็นทางการจะเริ่มต้นปีหน้า
ครับ
เพียงแต่ว่าหลายเมืองขณะนี้ก็เริ่มประกาศความสนใจ
ครับ
นะครับเราก็ใช้โอกาสในการเดินทางมาครั้งนี้ที่จะเริ่มต้นนะครับกระบวนการของเราครับ
ถ้างั้นผมขออนุญาตเรียนถามทางท่านรัฐมนตรีพม.บ้างนะครับท่านอิสระว่าในแง่มุมของทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในความเป็นคนไทยที่ช่วยทำให้งานนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้จริงเราได้เป็นเจ้าภาพในปี 2020 นี่ความพร้อมของเราณปัจจุบันและมองไปในอนาคตศักยภาพนี่เรามีพร้อมแค่ไหนยังไงฮะ
ถ้าพูดถึงความพร้อมในการที่จัดในปี 2020 นะครับผมว่าคงจะต้องมีการศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมมากพอสมควรนะครับเพราะว่าประสบการณ์จากการจัดครั้งนี้นะครับต้องใช้เวลาเตรียมความพร้อมเป็นปีนะครับเฉพาะศาลาไทยอันเดียวนะครับ
ครับ ครับ อ๋อเฉพาะไองานครั้งนี้นะฮะ 2010 เนี่ยนะฮะเราเตรียมกันมาเป็นปีๆเลย
2010 นะครับผมเตรียมงานล่วงหน้ามาเป็นปีนะครับ
แล้วเฉพาะในส่วนของประเทศไทยเราด้วยนะเป็นปี
เฉพาะศาลาไทยอย่างเดียวนะฮะซึ่งเราได้รับมอบพื้นที่ในการจัดงานเพียง2
ครับ
ไร่ นะครับซึ่งทางเจ้าภาพเขามอบให้เราผมก็มาดำเนินการรับมอบที่ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี
ครับ
52 นะครับแล้วก็ดำเนินการก่อสร้างอะไรต่างๆและก็ในขณะเดียวกันประเทศที่มาร่วมจัดงานทั้งหมด 192 ประเทศ แล้วก็มีองค์กรเอกชนอีก 50 แห่ง
ครับ
มาร่วมจัดงานในครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ในการใช้ จัดงานเอ็กซ์โปเซี่ยงไฮ้ครั้งนี้นะครับทั้งหมด 3,300 ไร่ นะครับ เพราะฉะนั้นประสบการณ์จากที่เรามาร่วมการจัดงานครั้งนี้คงจะต้องนำไปเป็นข้อมูลสำหรับเตรียมในการจัดงานของเราต่อไป
ครับ
สำหรับศาลาไทยก็เรียนให้ทราบนะที่เรามาจัดครั้งนี้ได้รับความนิยมอยู่ในอันดับสูงสุดนะครับติด1 ใน 7มาตลอดตั้งแต่วันเปิดงานมาเลย
ครับ
จำนวนผู้เข้าชมงานทั้งหมดที่ศาลาไทยเดี๋ยวนี้นะครับ 4,300,000 เราตั้งเป้าไว้ว่าจะได้มีคนเข้ามาเยี่ยมชมศาลาไทยนั้น 10% ของคนเข้าดูทั้งหมดก็คือ7 ล้านคนคิดว่าเป้านี้คงจะทำได้ครับ
ครับ ครับทีนี้ประเด็นที่หลายคนเป็นห่วงกันมากคืองบประมาณที่ใช้ใช่ไหมเพราะว่าอย่างถ้าเกิดเป็นเฉพาะศาลาไทยเนี่ยแค่2ไร่อย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกก็คงมีงบประมาณหนึ่งน่าจะจัดได้แต่ว่า10 ปีข้างหน้าเราจะเป็นเจ้าภาพทั้งงานเนี่ยงบประมาณที่ใช้มันต้องเท่าไหร่แล้วเรามีความพร้อมสำหรับงบประมาณเงินก้อนนี้ขนาดไหนยังไงครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องงบประมาณนะครับก็เรียนให้ทราบเฉพาะศาลาไทยที่เราทำอยู่เวลานี้นะครับใช้งบประมาณทั้งหมด590
ครับ
ล้าน นะครับนี้เริ่มตั้งแต่วางรากฐานเสาเข็มอะไรขึ้นมาเลยนะจนกระทั่งเสร็จงานแล้วก็เสร็จงานรวมทั้งค่ารื้อถอนด้วยแต่ที่เขาจัดงานที่เซี่ยงไฮ้เอ็กซ์โปเจ้าภาพในภาพรวมทั้งหมดนะครับเป็นจำนวนเงินรู้สึก
ครับ ครับ
1.4 หรือ 1.5 ล้านล้านบาทนะฮะ
โอ้โห
ซึ่งเป็นจำนวนค่อนข้างจะมากนะครับ
ครับเกือบงบประมาณรายจ่ายประจำปีเราเลยนะ
เพราะฉะนั้น โครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดรวมด้วยกันเลยนะ
ครับ
แต่ที่เราจะจัดที่กรุงเทพนั้นผมคิดว่าเรื่องเงินก็เป็นปัญหาสำคัญที่จะต้องมาเตรียมพร้อมเหมือนกันนะครับ
ครับก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันหารือกันต่อไปนะครับ
ครับครับ
ครับทีนี้
คือผมอยากให้เห็นภาพอย่างนี้นะครับว่าการที่จะวางแผนในการจัดงานเนี่ย
ฮะ
มันคงไม่ใช่งานนิทรรศการเล็กๆ
ถูกต้องครับ
จัดแล้วเลิกรากันไปนะครับเรากำลังคิดถึงเรื่องของการพัฒนาบางพื้นที่ควบคู่ไปกับการจัดงานเพราะว่าสิ่งที่มันเป็นมาตรฐานที่เขากำหนดเอาไว้เนี่ยมันมีเรื่องของระบบขนส่งมวลชนนะครับที่จะต้องสามารถที่จะนำคนเนี่ยเข้าไปชมงานได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงเงินลงทุนเนี่ยมันจะมีทั้งในส่วนที่อาจจะเป็นการจัดงานเป็นการเฉพาะบวกกับเรื่องของการลงทุนทางด้านโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะซึ่งโครงสร้างพื้นฐานหลายอย่างเนี่ยหรือแม้กระทั่งบางส่วนของงานเนี่ยอาจจะสามารถเก็บไว้ใช้ประโยชน์เป็นการถาวรได้อีก
ครับ อืม
ครับเหมือนกับของจีนเนี่ยก็จะมี ในส่วนของเขาที่เขาเก็บไว้เป็นอาคารถาวรแต่ว่าบางส่วนก็จะรื้อทิ้งไปเมื่องานเสร็จอย่างนี้เป็นต้น
ครับ แต่อยากให้ส่วนใหญ่สามารถต่อยอดต่อได้ถูกไหมฮะ
นะครับซึ่งทั้งหมด ใช่ครับใช่ครับแล้วก็พื้นที่ที่จะกำหนดนี้ก็คงจะต้องมีความชัดเจนเหมือนกันว่า
ครับ
ก่อนและระหว่างการจัดงานหลังการจัดงานเนี่ยจะใช้ประโยชน์จากพื้นที่อย่างไร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในนี้7 เดือนข้างหน้าเนี่ยเป็นงานหนักที่จะต้องได้ข้อสรุปตรงนี้มาครับ
ครับ ซึ่งก็หวังใจว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจไทยจากนี้ไปอีก10ปีเนี่ยเติบโตฟื้นตัวแข็งแรงอย่างต่อเนื่องเราน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ในการหาซึ่งงบประมาณในการมาจัดงานประเด็นตอนนี้ที่หลายคนเป็นห่วงกันอยู่คือเรื่องของทิศทางค่าเงินบาทตอนนี้ครับท่านนายกหลายคนบอกว่าแข็งค่าเหลือเกินแล้วก็ภาคส่งออกซึ่งเป็นพระเอกสำคัญในการทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตตอนนี้เริ่มมีเสียงบ่นกันดังขึ้นมาเรื่อยๆ แว่วว่าอาจจะแตะขึ้นไปถึง30บาทต่อดอลลาร์ เตรียมรับมือเรื่องนี้ยังไงฮะล่าสุดตอนนี้
เดี๋ยวจะกระโดดเร็วเกินไปนะฮะเรื่องของเศรษฐกิจระยะกลางระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจขณะนี้เนี่ยเป็นที่น่าพอใจ
ครับ ครับ
นะครับตรงที่ว่าค่อนข้างที่จะมีเสถียรภาพนะครับแล้วก็มีความหลากหลาย
ครับ
ในแง่ของตัวที่มารองรับการขยายตัว คือส่งออกเนี่ยเป็นพระเอกมาระยะหนึ่งแต่ขณะนี้เนี่ยการบริโภคภายในประเทศก็ดีการลงทุนของภาคเอกชนก็เริ่มกลับมา
ใช่ฮะ ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ย 2-3 ปีข้างหน้ารัฐบาลยังทำหน้าที่ในการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานตามแนวคิดไทยเข้มแข็งอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นระยะกลางระยะยาวเนี่ยผมยังมั่นใจนะครับแล้วก็ในส่วนของการจัดเก็บรายได้ก็พูดกันมามากนะครับในช่วงการอภิปรายงบประมาณว่าขณะนี้ก็เกินเป้านะครับแล้วก็เราจะกลับสู่ภาวะที่ค่อนข้างจะเป็นปกติทางด้านการเงินการคลังเนี่ยได้ก่อนที่มีการวางแผนเอาไว้ก่อนหน้านี้ในช่วงที่วิกฤตเกิดขึ้นใหม่ๆทีนี้เรื่องค่าเงินเนี่ย
ครับ
ผมมองว่ามันก็เป็นปัญหาซึ่งจะเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ นะครับเพราะว่าเราอยู่ในระบบอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งมีการลอยตัวมีการเปลี่ยนแปลงนะครับปัญหาขณะนี้เนี่ยผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่าเราอยู่ในเมืองไทยเรามองว่าเป็นปัญหาค่าเงินบาท
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยค่าเงินในภูมิภาคเนี่ยมันเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกัน นะครับคือถ้ามองอีกด้านหนึ่งก็บอกเป็นปัญหาของค่าเงินดอลลาร์ที่
ของทวีปอ๋อ <laughs> อย่างนั้นก็ได้
อ่อนตัวลงหรือค่าเงินยูโรที่อ่อนตัวลงนะครับเพราะว่าปัญหาเกิดขึ้นจากทางนั้นมากกว่า
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพอตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผลกระทบในเชิงขีดความสามารถการแข่งขัน ของการส่งออกพูดถึงว่าราคาสินค้าไทยเปรียบเทียบกับราคาสินค้าประเทศอื่นๆที่เป็นคู่แข่งขันโดยเฉพาะในภูมิภาคเดียวกันเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก
อืม
แต่ปัญหาเกิดกับผู้ส่งออกก็ตรงที่ว่าขายของแล้วเนี่ยได้เงินกลับคืนมาเป็นเงินบาทเนี่ย
น้อยลง
มันน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมถึงบอกว่าเราอาจจะต้องระมัดระวังถ้าเราไปมองปัญหาค่าเงินบาทว่าเป็นเรื่องของการที่จะไปเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันคงไม่ใช่
ฮะ ครับ ครับ
แต่ถ้าเราคิดว่าจำเป็นจะต้องมีมาตรการที่จะช่วยเหลือในแง่ของรายได้ของผู้ส่งออกซึ่งต้องแยกอีกนะครับเพราะว่าถ้าเป็นผู้ส่งออกซึ่งใช้วัตถุดิบที่นำเข้ามาเยอะๆเนี่ยก็ไม่กระทบเท่าไหร่เพราะว่าเวลาค่าเงินแข็งเนี่ยต้นทุนเขาลดลงไปด้วย
ครับ ครับ
แต่คนที่จะกระทบมากก็คือคนที่ส่งออกโดยใช้วัตถุดิบที่อยู่ภายในประเทศเป็นหลักตรงนี้อาจจะต้องดูว่าเขาได้รับผลกระทบกระเทือนมากน้อยแค่ไหนแต่เท่าที่ดูในขณะนี้แนวโน้ม
ครับ
การส่งออกในเชิงปริมาณเนี่ยนะครับไม่ได้รับผลกระทบ ขณะเดียวกันค่าเงินเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าถ้ามันเป็นการเคลื่อนไหวตามพื้นฐานปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราคงไปฝืนมันไม่ได้
ครับ
สิ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเขาจะคอยทำก็คืออาจจะเข้าไป บริหารจัดการไม่ให้มันผันผวนมากเกินไปหรือเคลื่อนไหวเร็วหรือแรงเกินไป
แทรกแซงเป็นบางครั้ง ใช่ไหม ครับ
กับสองที่ได้คุยกันเป็นการภายในในวงเล็กที่เรียกครม.เศรษฐกิจเล็กอะไรที่ผมนัดมาวันก่อนเนี่ย
ครับ
ก็คือว่าเขาจับตาดูว่าถ้ามันมีการเคลื่อนไหวของเงินทุน ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยพื้นฐานคือเข้ามาในลักษณะเก็งกำไรเนี่ยก็ต้องดูถ้ามีตัวนี้มากๆก็ต้องมีมาตรการในการที่จะจัดการ
ครับ ทีนี้ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐศาสตร์มากเนี่ยเงินบาทแข็งค่าหรือภาวะเศรษฐกิจดีขึ้นช่วงนี้หลายคนบอกว่าข้าวของราคาจะแพงขึ้นหรือเปล่าฮะท่านนายก
ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเงินบาทแข็งตัวขึ้นนะครับ
ครับ
น้ำมันจะต้องถูกลง
ครับ
ถูกไหมครับเพราะเรานำเข้าน้ำมันมานะครับพอแปลงมาเป็นเงินบาทเนี่ยมันก็จะถูกลงอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีต้นทุนหลายตัวที่เรานำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยก็จะลดแรงกดดันลงแต่ว่าข้าวของที่อาจจะแพงขึ้นตอนนี้เนี่ยมันมี2สาเหตุ
อืม
สาเหตุหนึ่งก็คือพอเศรษฐกิจฟื้นตัวนะครับแน่นอนพอเศรษฐกิจดีเนี่ยในความขาดแคลนในเรื่องต่างๆก็จะมีมากขึ้นนะครับการผลิตอาจจะตามไม่ทันความต้องการอันนี้ก็จะเป็นแรงกดดันแรงหนึ่งประการที่2เนี่ยก็จะมีเรื่องของมาตรการต่างๆที่เราได้ขอความร่วมมือกับภาคเอกชนเอาไว้
ครับ
นะครับว่าช่วงที่พี่น้องประชาชนยากลำบากเนี่ยเขาบอกต้นทุนเขาขึ้นก็อยากจะขอขึ้นราคาสินค้าเนี่ยเราก็ไปขอความร่วมมือเขาไว้
ตรึงไว้ก่อนได้ไหม ฮะ
ซึ่งมันจะสิ้นสุดลงเนี่ยปลายเดือนนี้
ครับ
แต่ว่าผมก็ได้ประชุมครม.เศรษฐกิจนะครับเป็นห่วงเรื่องนี้ก็ได้ดูครับแล้วก็พบว่าขณะนี้ก็ยังไม่มีคำขอเข้ามานะครับว่าจะขอปรับราคาสินค้าขึ้นเพราะว่าในสินค้าหลายๆตัวเนี่ยโดยปัจจัยทางต้นทุนบ้างการแข่งขันบ้างเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีการขยับที่จะขึ้นราคามากนักแต่ก็ได้กำชับว่ากลไกการดูแลราคาสินค้าของพี่น้องประชาชนเนี่ย ต้องปรับปรุงมากขึ้นไปอีกนะครับเช่น
ครับ
การเผยแพร่ราคาที่ควรจะเป็นที่เรียกราคาแนะนำนะครับซึ่งกระทรวงพาณิชย์เนี่ยจะต้องคำนวณตลอดเวลาแล้วก็ให้สอดคล้องกับความเป็นจริงในทุกพื้นที่
ครับ
ให้ไปดูในประเด็นอย่างเช่นว่าในบางสถานที่เนี่ยจะมีการขายของราคาแพงกว่าข้างนอกนะฮะผมก็ยกตัวอย่างกรณีศูนย์ราชการที่มีเสียงบ่นมาว่าราคาอาหารน้ำดื่มแพงหรือเปล่าเพราะอะไรก็ให้ไปดูเป็นพื้นที่พื้นที่ไปด้วย
ครับ
นะครับพร้อมๆกันไปนั้นเนี่ย การดูแลว่าไม่ให้มีการเอารัดเอาเปรียบนะครับในสินค้าต่างๆอันนี้เป็นหน้าที่โดยตรงของกระทรวงพาณิชย์อยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งก็ได้มีการซักซ้อมทำความเข้าใจกันนะครับผมก็จับตาดูอยู่ครับได้ข่าวว่า คือที่เป็นห่วงจะเป็นพวกอาหารสัตว์นะครับอย่างเช่นอาหารปลานะครับมีข่าวว่าอาจจะมีการขยับขึ้นเนี่ยผมก็ได้ขอให้กระทรวงพาณิชย์รีบเข้าไปดู
ฮะ ครับ
เพราะว่าถ้าต้นทุนตรงนี้ขึ้นเนี่ยอีกไม่กี่เดือนก็จะมากระทบกับพี่น้องประชาชนแต่ว่าบางอย่างก็เริ่มคลายตัวไปนะครับดีขึ้น
ครับ ครับ
เช่นก่อนหน้านี้ช่วงที่แล้งมากๆเนี่ยผักจะแพงเป็นพิเศษตอนนี้ก็อยู่ในภาวะที่เรียกว่าเริ่มคลายปัญหานี้ไปบ้างแล้ว
ครับท่านนายกครับถ้าอย่างนั้นนี่จากประเด็นเศรษฐกิจผมขออนุญาตทั้งสองท่านตัดมาเป็นประเด็นเรื่องการเมืองเลยนะฮะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องร้อนๆเกี่ยวกับการเมืองหลายเรื่องทั้งเรื่องเหตุการณ์ความไม่สงบในหลายจุดทั่วกรุงเทพทั้งที่สถานีโทรทัศน์ NBT ที่ King Power นะครับแล้วก็มีประเด็นที่ทางพรรคเพื่อไทยทางฝ่ายค้านเองก็ยื่นข้อเสนอที่จะเป็นแนวทางปรองดอง5ข้อกับทางพรรครัฐบาลรวมถึงประเด็นล่าสุดวันนี้เองนะครับวันเสาร์ที่เราทำการบันทึกเทปกันทางคุณต่อพงษ์ชัยสารได้เดินทางไปพบกับคุณวิกเตอร์บูธ เป็นเหตุการณ์ล่าสุดประเด็นต่างๆเหล่านี้ท่านนายกมีอะไรอยากจะพูด เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไหมมันเยอะมันพันกันไปหมดเลยนะเรื่องตอนนี้
ผมที่อยากจะพูดก็คือว่า อย่าคิดมากนะฮะแล้วก็อย่าโยงแต่ละเรื่องเข้าไปเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต
ครับ ครับ
นะครับปัญหาการเมืองจะมีตลอดเวลาเป็นเรื่องปกตินะครับของระบบการเมืองผมแทบจะพูดได้ว่าเกือบทุกประเทศนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะแยกก็คือว่าสิ่งที่มันไม่ควรจะเป็นสิ่งปกติเช่นเหตุการณ์ความรุนแรงอย่างนี้ต้องมาช่วยกันนะครับรัฐบาลเองก็ได้กำชับทางสช.ก็พยายามปรับปรุงในเรื่องการเฝ้าระวังในพื้นที่ต่างๆมากยิ่งขึ้น ส่วนการที่พรรคฝ่ายค้านเนี่ยได้แสดงท่าทีว่าอยากที่จะมาแก้ปัญหาในเรื่องนี้นะครับแล้วก็มาร่วมในการที่จะไม่ส่งเสริมสนับสนุนหรือช่วยกันต่อต้านความรุนแรงเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแน่นอน
ครับ
นะครับผมก็ได้ย้ำว่าจริงๆแล้วพรรคการเมืองทุกพรรคก็มีหน้าที่ร่วมกัน อย่างน้อยเนี่ยโดยพื้นฐานก็คือว่าเราก็มีหน้าที่ในการปกป้องระบบรัฐสภานะครับซึ่งการปกป้องระบบรัฐสภาเนี่ยนอกเหนือจากการทำงานอย่างเข้มแข็งในสภานะฮะต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่กันไปแล้วเนี่ยอะไรก็ตามซึ่งเป็นตัวบั่นทอน ความเชื่อมั่นความศรัทธาในระบบการเมืองเนี่ยก็อยากให้มาช่วยกันทำนะครับผมก็เลยบอกไปว่าถ้าเขาจริงจังในเรื่องนี้นะครับผมก็ยินดีที่จะคุยด้วยนะครับแต่ว่าผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าต้องมาช่วยกันทำงานในความหมายที่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือจะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยถึงเวลาที่มาช่วยกันทำงานแล้วก็บอกว่าความแตกต่างทางความคิดหรืออะไรต่างๆเนี่ยนำกลับเข้ามาอยู่ในระบบของรัฐสภาเสีย
อืม ครับ
นะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความมั่นใจว่าเสถียรภาพทางการเมืองมีคำว่าเสถียรภาพทางการเมืองไม่ได้แปลว่าเสถียรภาพรัฐบาลนะฮะเสถียรภาพของระบบ และก็ความเชื่อมั่นว่าต่อไปนี้พรรคการเมืองนักการเมืองเนี่ยเป็นตัวแทนความคิดที่จะเอาความแตกต่างหลากหลายเนี่ยมาแก้ปัญหากันในระบบรัฐสภาได้ผมว่าถ้าพรรคฝ่ายค้านสนใจที่จะมาเดินในแนวนี้เนี่ยผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับส่วน
ครับ
กรณีของวิกเตอร์บูธนั้นเนี่ยก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปนะครับว่าเราอยู่ในช่วงที่มีกระบวนการทางกฎหมาย
ครับ
นะครับขณะนี้ศาลก็ได้นัดในคดีที่2นะครับที่มีการยื่นขอตัวเนี่ยในวันที่4ตุลาคมนั่นก็รอกระบวนการตรงนั้นให้มีความชัดเจนเสียก่อนว่าศาลท่านจะวินิจฉัยอย่างไร
ครับ ท่านนายกรู้สึกยังไงกับคำพูดของอดีตนายกทักษิณที่มีการให้สัมภาษณ์เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่บอกว่าตนเองก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการปรองดองร่วมกับทุกฝ่ายเหมือนกันแต่ขออย่างเดียวข้อกล่าวหาเรื่องความไม่จงรักภักดีถ้าเกิดไม่พูดถึงเรื่องนี้ได้เนี่ย ทุกอย่างน่าจะสดใสมากขึ้น
ผมคิดว่าสิ่งที่จะช่วยได้มากที่สุดนะครับถ้าท่านกังวลเรื่องนี้ ท่านก็มาช่วยรัฐบาลทำงานนะครับ
ยังไงฮะ
กับกระบวนการซึ่งต้องยอมรับว่ามีอยู่
ครับ
ในการที่สร้างปัญหาในเรื่องของ ความมั่นคงและก็เรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องพูดกันตรงๆนะครับว่า
ครับ
มันมีการเคลื่อนไหวการทำผิดกฎหมายในเรื่องนี้อยู่ถ้าท่านคิดว่าท่านอยากจะมาแสดงออกชัดเจนเพื่อจะช่วยงานทางด้านนี้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ไม่ต้องมาเรียกร้องว่าจะมีการกล่าวหากันหรือไม่
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันนะครับทุกอย่างจากนี้ไปเนี่ย นอกจากการพูดคุยกันจะบอกส่งสัญญาณหรือจะสัมภาษณ์หรืออะไรแล้วเนี่ยผมว่าการกระทำสำคัญที่สุด
ครับ
นะครับถ้าการกระทำตรงนี้เนี่ยไปในทิศทางเดียวกันนะครับซึ่งก็จะเห็นนะครับว่าประเด็นเหล่านี้ผมพูดมาหมดแล้วในการเสนอแผนปรองดองทั้ง5ข้อว่านี่คือสิ่งที่จะต้องมาหลอมรวมทุกฝ่ายให้เข้ามาทำงานร่วมกันถ้าวันนี้จะเป็นพรรคฝ่ายค้านจะเป็นคุณทักษิณหรือจะเป็นใครก็ตามจะมาสนับสนุน5ข้อนี้เนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องครับเป็นเรื่องที่ดี
ครับจากเรื่องของอดีตนายกทักษิณมาเรื่องของนายกกัมพูชาทางสมเด็จฮุนเซนนะครับล่าสุดนี่นายกฮุนเซนมีการชมผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าเป็นคนหนุ่มแล้วก็ความรู้ดีก็คือท่านนายกอภิสิทธิ์นี่เองความสัมพันธ์ล่าสุดไทยกัมพูชาตอนนี้ดูแล้วเหมือนจะดีขึ้นเรื่อยๆไหมครับ